สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะหรือถ้าใครอยาก add ไลน์ดูดวง add ไลน์ตามนี้เลยนะคะทุกคนค่ะนะคะรับแค่ยี่สิบท่านนั่นเองนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเป็นวันพระใหญ่นั่นเองทางอีสานเขาจะเรียกว่าทำบุญกยาศาสตร์ใช่ไหมคะแต่ถ้าภาคอื่นแม่หมอไม่แน่ใจและที่สำคัญเราตั้งชื่อว่านะคะระดับพลังงานบุญของคุณสูงแค่ไหนช่วงเวลาที่คุณส่งออกไปนั่นเองระดับพลังงานบุญของคุณสูงมากแค่ไหนช่วงเวลาที่คุณส่งออกไปนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้เป็นบุญกุศลของคุณเขาบอกว่าทำบุญให้กับสัมภเวสีและบรรพบุรุษใช่ไหมคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะ พลังงานของคุณพลังงานบุญของคุณ นะคะสูงแค่ไหนเวลาที่คุณแผ่บุญกุศลออกไปนั่นเองค่ะ Oh my god คุณกำลังสูงมากค่ะคุณเห็นไหมคะพลังงานบุญของคุณสูงมากแค่ไหนสูงไหมคะเท่ากับเจดีย์เลยตอนนี้เวลานี้แล้วพลังงานนี้ นะคะสูงมากแค่ไหนสูงขยายออกไปนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับนะคะผู้บรรลุธรรมก็ได้รับนี่คือแปดนะคะแปดถ้วยแล้วก็ถ้วยแล้วก็แปดดาบนะคะสูงมากค่ะบุญกุศลนี้จะทำให้คุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ปลดล็อกในชีวิตของคุณเลยค่ะการแผ่บุญครั้งนี้วันนี้นะคะเช้านี้หรือถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้ณช่วงเวลาไหนระดับพลังงานบุญของคุณที่ส่งออกไปณในเวลาที่การแผ่บุญกุศล เห็นไหมคะ นี่คือเจดีย์ เจดีย์หรือว่าองค์พระธาตุนั่นเองนะคะสูงจนถึงพระธาตุและมีพระอาทิตย์ทรงกฎคุณเห็นไหมพระจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนั่นเองและก่อนตอนนี้นะคะพระอรหันต์พระภิกษุสงฆ์ที่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเที่ยงปฏิบัติตรงก็ได้รับผลบุญกุศลของคุณและที่สำคัญสิ่งต่างๆที่คุณเคยติดขัดถ้าวันนี้คุณได้ไปทำบุญอย่าลืมทำบุญห่มผ้าพระประธานนะคะทุกคนคะแล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขสบายร่มเย็นเป็นสุขนะคะไม่ต้องไปซื้อนะคะห่มผ้าพระประธานเนี่ยที่วัดเขามีนะคะแต่ถ้าไม่มีนะคะที่ร้านขายนะคะของของเกี่ยวกับพระเนี่ยก็มีราคาถูกๆก็มีนั่นเองแล้วชีวิตคุณเราบอกเลยว่าถ้าคุณได้ห่มผ้าพระ ห่มผ้าพระประธานหนึ่งครั้ง ชีวิตของคุณจะได้หลุดพ้น หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมครั้งนี้ บางสิ่งบางอย่างคุณได้หมด passion เรื่องบางสิ่งบางอย่างแล้วนั่นเอง และนี่คือพลังงานบุญของคุณ สูงแค่ไหน สูงมากค่ะ จนถึงนะคะ พระอาทิตย์ทรงกฎนะคะ ถึงเทวดาทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ต่างๆนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณช่วงเวลาแห่งการอุทิศบุญกุศลแผ่บุญออกไป ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บุญกุศลช่วงเวลาไหนรู้ไหมคะ ที่บุญกุศลเวลาคุณแผ่ออกไป เวลาคุณกรวดน้ำค่ะ ช่วงเวลาที่บุญคุณแรงสุด คือช่วงเวลาที่คุณกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล แล้วจะนำพาให้คุณมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ นี่นึกคือหนึ่งถ้วยนั่นเอง ช่วงเวลาไหนที่บุญคุณแรงมาก คือช่วงเวลาที่คุณกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอก โอ้โห โคตรตอบโจทย์เลยค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ นะคะ ช่วงเวลาที่คุณแผ่บุญออกไปนะคะ ช่วงเวลาแห่งการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล และก็นั่งสมาธินั่นเองนะคะ นั่งสมาธิด้วยก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ แผ่บุญออกไปแล้ว แล้วใครได้รับกันบ้างค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สาธุ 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 นะคะ นี่คือเอดนะคะ คุณจะกลับมามีความสุข สิ่งที่คุณแผ่ไป มันจะย้อนสอนมาให้คุณได้รับแต่ความสุข คุณรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร นะคะ นี่คือ Eight of Wands ถึงองค์พระธาตุเลยค่ะ พระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณรู้ไหมว่าพระธาตุนี่เป็นอะไรที่ โอ้โห สูงมากเท่าที่จะสูงได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ การแผ่บุญของคุณไปถึงดาวดึงส์ ไปถึงองค์ ยี่สิบ ชั้นพรหม สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ถึงทุกที่ ถึงทุกทาง ได้รับโดยทั่วถึงกันนั่นเอง สูงมากค่ะ โอ๊ย ขนลุก นี่คือบุญกุศลของคุณเหมือนดังน้ำสายธารา คุณเห็นไหมคะ หลั่งรินไหลมานะคะ ทำให้ทุกคนที่ ที่คุณแผ่ออกไป ไม่ว่าคุณจะให้ใครก็ตาม เขาได้รับกันหมด แล้วนำพาให้เขาได้ไปสู่ในสิ่งที่เขาปรารถนา ไม่ใช่สิ่งต่ำๆ ให้เขาได้หลุดพ้นนะคะ ออกจากบางสิ่งบางอย่างที่เขาปรารถนานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 King of Wands นะคะ บุญกุศลที่เวช่วงเวลาคุณแผ่ออกไปนี้ ได้รับบุญกุศลถึงพระอรหันต์ พระอรหันต์ พระอรหันต์ที่มีจิตวิญญาณขั้นสูง คุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณเป็นผู้ชาย นะคะ คุณเห็นไหมคะ หน้าที่การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จความรุ่งโรจน์เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะประกอบธุรกิจการงานอะไร ถ้าคุณอยากจะได้งานใหม่ ด้วยบุญกุศลนี้ คุณตั้งจิตอธิษฐานให้คุณได้งานใหม่นะคะ ได้ธุรกิจใหม่ คุณก็จะได้ธุรกิจใหม่นั่นเองนะคะ นี่คือบุญกุศลของคุณไปถึงพระอรหันต์ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์และพระอริยสงฆ์ที่ปฏิที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเที่ยง ปฏิบัติตรง และจะนำส่งให้คุณได้รับนะคะ โอกาสหน้าที่ทางด้านการงานของคุณ เป็นการงานใหม่ๆ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god นะคะ คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นี่คือ Knight of Cup บุญกุศลที่คุณแผ่ออกไป เป็นบุญกุศลที่สูงสุดในวันนี้ ไม่ว่าคุณมาดูช่วงไหนกลางวันหรือกลางคืนก็ตาม ชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ จะมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา ไม่ให้ ไม่ว่าคุณแผ่ให้ญาติของคุณ บรรพบุรุษของคุณ หรือสัมภเวสีก็ตาม นับแต่นี้คุณเตรียมรับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณได้เลยค่ะ นี่คือ อ่า เขาเรียกว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่จะได้รับนะคะ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายที่ได้ตรัสรู้แล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ได้รับผลบุญกุศลกับคุณด้วย แล้วจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสทางเรื่อง โอกาสทั้งเรื่องความรัก คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ หรือโอกาสการงานใหม่ๆนั่นเองแล้วยังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god การงานของคุณ ถ้าตอนนี้เวลานี้การงานของคุณประสบปัญหานะคะ คุณไม่ประสบปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่านะคะ นี่คือ King of Wands แล้วก็ Page of Wands ธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งวันนี้คุณปรารถนาสิ่งใดด้วยบุญกุศลที่คุณทำกำลังจะหนุนให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วคุณจะได้ปลดล็อกอุปสรรคปัญหาที่คุณแก้ไม่ออกสักทีนั่นเองคุณจะได้แก้ออกนับจากนี้วันนี้ที่คุณเข้ามาดูนั่นเองนะคะ ระดับพลังงานบุญของคุณเต็มเปี่ยมนะคะ เต็มเปี่ยมเลยค่ะ เห็นแล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ สิ่งที่พวกเขาได้รับกัน พวกเขาอยากจะบอกพลังงานของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ แล้วอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าบุญกุศลคุณนั่งสมาธิ สิ่งที่ยิ่งถ้าคุณนั่งสมาธินะ เราจะบอกได้เลยว่าคุณกวาดน้ำแล้วใช่ไหม คุณนั่งสมาธิ แล้วบุญกุศลนั้นน่ะจะนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ตอนนี้คุณปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาหาในเรื่องการงานและเรื่องความรักก่อนนั่นเองนะคะ เป็นอันดับแรกให้คุณนั่งสมาธินะนะคะ ด้วยบุญกุศลที่พลังงานของคุณที่ส่งออกไป อย่างไหนจะได้เร็วสุดก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ คุณกำลังหมุนเงินอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เวลานี้ ถ้าตอนนี้คุณหมุนเงินอยู่ การเงินของคุณเนี่ยมันจะหมุนตลอดเวลา คุณยังไม่มีเงินเก็บ เดี๋ยวคุณจะมีเงินเก็บ คุณทำบุญทำกุศล ทำบุญทำทานนะคะ ด้วยเนื้อนาบุญของคุณแน่นอนค่ะ เงินจะส่งมาให้คุณแน่นอนค่ะ เพราะว่าขึ้นสองเหรียญ ถ้าตอนนี้คุณมีความกังวลนะคะ ว่าอุ๊ยคุณจะชักหน้าถึงหลังหรือเปล่า นี่มันก็ยังต้นเดือนอยู่เลย มันยังไม่ถึงปลายเดือนเลย ทำไมเรายังหมุนเงินอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะ คุณก็ยังมีความกังวลอยู่ แต่คุณจะได้งานใหม่เข้ามา แล้วงานใหม่นี้จะทำให้คุณหมุนเงินหมุนทองนะคะ การเงินของคุณจะไม่ได้ติดขัดนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณได้ช่วยดวงจิตดวงวิญญาณหลายๆดวง ให้หลุดพ้นจากนะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่คุณส่งออกไปนะคะ แล้วคุณได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณหลายๆดวงให้ได้ไปผุดไปเกิดนั่นเอง นี่ค่ะ นี่คือเหล่าดวงวิญญาณต่างๆ หกนะคะ หกดาบ six of นะคะ six of swords นั่นเอง หกดาบนะคะ คุณได้ปลดปล่อยพลังงานบางสิ่งบางอย่างเป็นพลังงานดีและไม่ดีนั่นเองนะคะ ทุกคน และชีวิตคุณกำลังจะเดินทางก้าวไปสู่ยุคใหม่ในชีวิตคุณ คุณจะได้ปลดล็อกในชีวิตภายใน หก วันนี้ ถ้าคุณอยากให้เร็วปลดล็อกนะคะ ไปปล่อยปูหรือว่าห่มผ้าพระประธานนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลยิ่งถ้าวันนี้คุณทำได้วันนี้ยิ่งดีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณทำได้วันนี้เงินจะเข้าวันนี้เลยค่ะ คุณจะเห็นช่องทางใหม่ๆทางด้านการเงิน คุณอย่าลืมบริจาคนะคะ บริจาคเงินนะคะ นี่คือ Knight of Pentacles นั่นเองนะคะ ในเรื่องการเงิน ถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุนอะไรต่างๆ ตอนนี้คุณจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ และบุญกุศลของคุณมันพุ่งทะยานมาก คุณจะมีความสุขเริงร่าแม้แต่คุณอยู่บนหลังม้า คุณก็มีความสุข คุณจะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะ คุณเตรียมเปิดแอปเปิดธนาคารได้เลยค่ะ เสียงในแอปธนาคารของลูกของคุณจะดังตลอดเวลานั่นเอง แม้ว่าคุณจะไปกู้นะคะ ธนาคารมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ธนาคารก็อนุมัติให้กับคุณเปิดโอกาสให้คุณนั่นเอง คุณเตรียมตัวรับข่าวดีทางเรื่องการเงินได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะการเงินคุณคุณเตรียมรับโชคสองชั้น เตรียมรับโลกโชคสองชั้น ข่าวดีที่คุณจะได้รับคือข่าวดีเรื่องการเงิน และข่าวดีเรื่องการงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าคุณประกอบธุรกิจธุรกิจของคุณจะมีแต่ความก้าวหน้า อยู่ดีๆ คุณก็ปลดล็อกได้นะคะ จะมีธุรกิจเข้ามาในธุรกิจของคุณ ถ้าคุณรับราชการคุณจะได้ยศตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่มากค่ะ เพราะอะไรคะนั่งช้างนั่งมาบนหลังช้าง ช้างคือชะคะชะสารที่สูงศักดิ์นั่นเองนะคะ คุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่อยู่ดูนะคะ ชีวิตของคุณก็ถูกเปลี่ยนไปอย่างนะคะ ไม่คาดสายตานั่นเองเหมือนนอนมา เออ เหมือนนอนมา เหมือนลุงหนูที่นอนมานั่นเองนะคะทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้ นะคะ ช่วงเวลานี้แผ่บุญบุญกุศลที่คุณแผ่ออกไป มีสิ่งใดเขาอยากจะบอกคุณและเขาได้รับบุญกุศลกับคุณมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะคะ การเงินที่คุณส่งไปให้เขาด้วยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณตอนนี้คุณแผ่บุญกุศล ช่วงแผ่บุญกุศลออกไป ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาเห็นไหมคะ ช่วงคุณแผ่บุญกุศล คุณนั่งสมาธิ อะไรก็ตามคุณตั้งจิตอธิษฐานดี แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนความสำเร็จของคุณรักครั้งใหม่ชีวิตใหม่ โชคลาภเงินทองคุณจะได้นะคะ ไม่เกินเดือนตุลาคม ความสำเร็จชื่อเสียงของคุณจะมาในเดือนตุลาคม จัดติกค่ะ ติกเนี่ยคือความร่มรื่นร่มรื่นในชีวิต แล้วความยุติธรรมของคุณจะเกิดขึ้นในเดือนตุลา สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ บางคนนะคะจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม ยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าความลับ ความรักโชคลาภก็จะเข้ามา ตำแหน่งหน้าที่คุณจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม ได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ในเดือนตุลาคมนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ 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 ถ้าเป็นเรื่องคดีความนะคะ คุณจะชนะคดีความนะคะ ชนะคดีความไม่ว่าคุณจะทำเงินกู้เงินหรืออะไรเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ คุณจะได้เงินเข้ามา นี่คืออะไรคะ นี่คือสิบเหรียญ สิบเหรียญคือสิ่งที่คุณผลบุญที่คุณแผ่ออกไป ด้วยเนื้อนาบุญของคุณที่สูงส่งยิ่งนัก ดังคุณไปห่มผ้าพระธาตุนั่นเอง แล้วเมื่อคุณได้ห่มผ้าพระธาตุแล้ว สิ่งที่คุณจะได้มาคือคุณได้โดนปลดล็อก เดินออกมาจากความอ่อมความยมชีวิตที่เคยอ่อมเคยยม แล้วดวงจิตดวงวิญญาณ ที่คุณได้ปลดปล่อยไป เขาก็ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น แล้วส่งผลให้คุณได้รับโชคลาภเงินทอง คุณจะมีเงินทองเป็นมหาเศรษฐีในเดือนตุลาคมค่ะ อย่างช้าสุดในเดือนตุลาคม หนึ่ง เดือนนั่นเองนะคะ เราบอกเลยว่านะคะ แล้วเป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่เศรษฐีมาธรรมดา ธุรกิจการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองขั้นสูงสุดในเดือนตุลาคมนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสาธุคุณเห็นอะไรไหม นี่คืออะไรคะ นี่คือ Six of Swords แล้วนี่คือ Temperance พลังงานของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จากที่เคยขัดสน จากที่เคยแก้ปัญหาไม่ติดไม่ออกนะคะ แล้วก็นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาที่คุณภาวนา คุณตั้งจิตอธิษฐาน ระดับพลังงานของคุณที่แผ่ออกไปส่งผลให้คุณได้รับได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคที่มันมืดมิดมาเนิ่นนานนั่นเอง ปัญหานี้ไม่มีใครแก้ได้ นอกจากตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ นี่คือ Temperance นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน และที่สำคัญ ดวงจิตดวงวิญญาณที่คุณอุทิศให้ เขาก็ได้รับจากคุณด้วยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอเค โอเค นะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Fool คุณเห็นไหมคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมีความสุขเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะถูกปลดล็อก แล้วพลังงานของคุณสูงแค่ไหน คุณรู้ไหมคะ สูงจนถึงชั้นพรหมชั้นที่สูงสุดมากกว่าชั้นพรหมนั่นเองนะคะ ด้วยเนื้อบาดาบุญของคุณนะครั้งนี้ทำให้คุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณธุรกิจการงานของคุณ คุณเตรียมตัวรับข่าวดีในเรื่องการงาน การเงิน และครอบครัวคุณได้เลยค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ และที่สำคัญ นี่คือ Page of Swords คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยู่แล้ว ความทะเยอทะยานของคุณ ความมุ่งมั่น ทุกคนที่ประสบความสำเร็จจะมีความทะเยอทะยานเด็กถือดาบ มีความมุ่งมั่นที่ให้ตัวเอง เมื่อคุณประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว คุณก็อยากประสบความสำเร็จระดับที่สอง ระดับที่สามไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ อนาคตของคุณ คุณเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยค่ะ องค์เทพทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พูดผีเหล่าวิญญาณทั้งหลาย มาสื่อบอกว่าคุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะ การงานของคุณให้คุณนะคะ เตรียมรับโอกาสใหม่ๆ แต่คุณจะต้องได้เจองานใหม่แน่นอนนั่นเองนะคะ บางทีบางคนอาจจะได้งานใหม่ได้เจ้านายที่ดีกว่า บางคนได้ไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ เป็นระดับผอ.เป็นผู้ว่าการอะไรก็ตามแต่สิ่งใหม่ๆกำลังยศถาบรรดาศักดิ์กำลังเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่จริงประตูของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ประตู Lion Gate ของคุณเปิดตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ว และคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ภายในปี หกแปด นี้แหละค่ะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณคือคือคุณมีคนอุปถัมภ์ตลอดเวลา คุณตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ความสำเร็จคุณจะได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ นั่นเอง โอ้โห โคตรดีเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครได้เจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณ บุญกุศลของคุณที่แผ่ออกไปสูงมาก ทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่แก้ไขไม่ได้เหมือนเป็นบ่วงเวรบ่วงกรรมตอนนี้เป็นวันที่ดีๆนะคะ แล้วก็เหล่าวิญคุณได้ปลดล็อกเหล่าวิญญาณด้วยนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จากสองเหรียญ จากสองเหรียญเป็นสิบเหรียญ แล้วก็เป็นหกเหรียญ หกเหรียญเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทำไมเราถึงบอกว่ามีทั้งดีไม่ดีคุณจะได้นะคะ มีการนะคะ สมมติว่ามีคนมายืมเงินคุณใช่ไหม คุณอาจจะต้องทบทวนให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเงินถ้ามันออกในกระเป๋าเราแล้ว เขาก็จะคืนเรามันก็ยากนั่นเอง แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียเงิน ไม่อยากให้ใครมายืมเงินคุณ คุณก็เอาเงินไปทำบุญทำทานสักนิดหนึ่งวันนี้แหละค่ะ สมมุติว่าบางทีคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ภายในวันนี้ก็ได้ แต่ที่จริงอาจจะได้ภายในเร็วๆนี้แหละค่ะ ไม่เกินเดือนตุลาคม ต้นเดือนตุลาคมก็ได้นั่นเอง และที่นี้นะคะ นี่คือหกเหรียญ คุณอาจจะบริจาคทำลงทำทำนะคะ ลงบุญลงทานก็ได้นั่นเอง ทำก่อนก็ได้ค่ะ บริจาคนะคะ ใส่ตู้บริจาคชำระหนี้สงฆ์ก็ได้นั่นเอง ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่นี้หมายถึงว่าคุณจะเสียก็คือการที่จะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีเงินนะคะ คุณจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ คุณไปยืมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะให้เงินคุณนั่นเองนะคะ ผู้ใหญ่ที่ที่คุณเคารพและศรัทธานั่นแหละค่ะ หรือคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวันนี้ แล้ววันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบเงินให้คุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god ทุกคน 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 สาธุ สาธุ ทุกคน ทุกคน เรา เรา เรานึกว่าเราไม่ได้อ่านตรงนี้ อันนี้คือ The Emperor ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเราบอกเลยว่าคุณจะได้เดินทาง คุณจะได้เดินทาง คุณจะได้ทำธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ นะคะที่ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วโอกาสงามๆของคุณมาถึงแล้วบุญของคุณสูงมากตอนนี้นะคะจะติดแล้วคุณจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่งที่คุณเหนือความคาดหมายและบุญกุศลนี้จะนำพาให้เงินทองเข้ามาหาคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่คือ Strength ค่ะอันนี้คือ The Emperor ธุรกิจการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองระดับบุญของคุณสูงมากส่งผลให้คุณได้รับตำแหน่งหน้าที่ธุรกิจของคุณนะคะคุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะบางคนนะคะจะได้เจ้านายที่ดีแต่ถ้าขึ้น The Emperor ธุรกิจของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะมีความก้าวหน้าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศแต่ถ้าเป็นผู้ชายถ้ารับราชการคุณจะได้ตำแหน่งที่ใหญ่มากกว่าที่คุณอยู่แล้วคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายและนี่คือ Strength ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะนี่คือ Strength แต่อันนี้ The Emperor เราเห็นขี่สิงโตเราก็เลยนึกว่า The Emperor เรานึกว่า Strength นั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ชีวิตการงานของคุณการเงินของคุณและอะไรอีกคะระดับบุญของคุณที่ส่งออกไปทำให้ทุกคนได้ปลดล็อกแม้กระทั่งชีวิตคุณก็ได้ปลดล็อกด้วยเช่นเดียวกันและคุณจะได้รับสิ่งใดอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณสาธุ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 ทุกคนทุกคนนี่คือระดับบุญของคุณที่ส่งไป ได้รับกันหมดตั้งแต่คุณเห็นหัวกะโหลกไหมคะตั้งแต่นะคะอบายภูมิบุญกุศลระดับบุญกุศลของคุณที่ส่งออกไปได้รับตั้งแต่อบายภูมิชั้นต่ำนี่คือองค์พญายม นี่คือองค์พญายมค่ะแล้วนี่คือนะคะองค์เทพองค์เทพชั้นบนจนถึงชั้นล่างนี่คือหัวทศกัณฐ์นะคะทุกคนค่ะนี่คือหัวทศกัณฐ์และนี่คืออะไรคะ อบายภูมิชั้นต่ำสุดก็ได้รับโอ้โหดีมากตั้งแต่เบื้องล่างจนถึงเบื้องบนสุดนี่ค่ะ ท่านมาสื่อตอบตรงๆเลยว่าบุญกุศลที่คุณส่งไปในวันนี้ได้รับตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบนนั่นเองและชีวิตคุณจะถูกปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างคุณเตรียมตัวรับชีวิตใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะถูกปลดล็อกภายในเดือนกันยายนนี้และเดือนตุลาคมการเงินของคุณจะเฟื่องฟู สุดๆหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็จะมีแต่ความเฟื่องฟูสุดๆในเดือนตุลาคมนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะนี่คือ King of Pentacles ธุรกิจการงานของคุณจะได้รับการสนับสนุนถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะคะถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะคะคุณจะประสบความสำเร็จเงินจะหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทางเพราะตอนนี้ดวงชะตาของคุณเปิดแล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดูนะคะเราบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะ เต็มไปด้วยความสุขเหมือน King of the Pentacles และ The Emperor คุณจะได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นคนมีคู่แล้วสามีของคุณจะ support สามีของคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณเป็นเหมือน คู่บุญคู่บารมีซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ นี่คือ King of the Pentacles นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเป็นคุณพ่อที่ดี คุณเป็นลูกที่ดี คุณเป็นสามีที่ดี เป็นผู้ใหญ่ใจดี คอยช่วยเหลือลูกน้องคุณด้วยนั่นเองค่ะ ต่อสักใบค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Hierophant นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเขาไกรลาสส่งตรงมาถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ท่านบอกว่าคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โอกาสก้าวหน้าหน้าที่การงานของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับการ support แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หิ้งพระคุณและอยู่ที่เขาไกรลาสลงมารับบุญกุศลกับคุณ ให้คุณทำความดีต่อไป Hierophant คุณจะได้ปลดล็อกออกจากวิบากกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ คุณทำครั้งนี้ได้รับบุญกุศลครั้งใหญ่ในชีวิต ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและเฟื่องฟู เหมือนคุณได้ชีวิตใหม่ และคุณได้ปล่อยปลดปล่อยชีวิต ตั้งแต่อบายภูมิจนถึงเหล่าพรหมเทพเทวดาด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานที่คุณส่งออกไป ส่งออกไป และสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือความสำเร็จความมั่งคั่ง ความร่ำรวยในชีวิตสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานและการเงินมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ